สวัสดีครับ โกดังจักรยาน Gold-bike จักรยานราคาน่าถีบ วันนี้เราจะมารีวิว จักรยานเสือภูเขา Meadow รุ่น revo นะครับ Meadow รุ่น revo นะครับ มาดูตัวถังกัน ลวดลายสีสัน สวยงามมีหลายสีนะครับ มาเลือกชมได้ เรามาชมกันตั้งแต่ด้านหน้ากัน ชุดเกียร์นะครับ เป็น shifter กดเปลี่ยนเกียร์ขึ้นกดเปลี่ยนเกียร์ลง ตะเกียบหน้าโช้ค ใหญ่แข็งแรง ดิสเบรก หน้าหลังนะครับ เรามาลองไล่ชมกันดู ตัวถัง ชุดจานนะครับจานหน้ามี3จานหลังมี7ครับ เมโดเนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ผลิต ชิ้นส่วน รถจักรยานยนต์นะฮะเขาจะมีความชำนาญเรื่องการดูอะไหล่ดูชิ้นส่วนต่างๆลองมาเลือกชมได้นะครับ ที่ www หน้าถีบ .com สวัสดีครับ